High value zone identified. Lock it down to earn points back.
เรียบร้อย เอาเรื่อง เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare ในภาคที่ 3 กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นปืนนะครับ M16 นะครับปืนที่แต่ก่อนมันยิง burst ทีละ3นัดนะครับของในภาค 3 นี้นั่นเองนะครับแต่อันนี้ปืนภาคไหนวะ <laughs> ลืม M16 อ๋อ M16 นี่มันเป็นของ Modern Warfare ภาคที่ 2 ครับลืมโทษมันก็จะยิงได้ทีละ3นัดนะครับซึ่งตอนนี้มันมีชุดของแต่ง JAK นะครับเพิ่มเข้ามานะครับที่มันจะทำให้ปืนกระบอกเนี่ยมันยิง full auto ได้แล้วนะครับก็คือชุดแต่งตัวนี้ JAK นะครับ ชื่ออะไรวะ JAK Patriot นะครับก็จะยิง full auto ได้ควบคุมแรงถีบปืนได้ดี ควบคุมการสะบัดปืนได้ดีแล้วก็ระยะความเสียหายที่เพิ่มขึ้นนะครับส่วนข้อเสียก็คือ ความเสียหายทำไมมันเขียนแค่นี้วะน่าจะความแรงลดลงเลยครับแล้วก็การกระจาย เมื่อยิงระดับเอวก็คือ hip fire ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคของแต่งชุดแรกก็จะเป็นตัวนี้แหละใส่ไปครับยิง full auto ได้ แล้วก็ของแต่งชุดแรกจะเป็น optic นะครับผมใส่เป็นตัวนี้นะครับลำกล้อง SC Lone Wolf นะครับก็จะเป็น Red Dot นั่นเอง แล้วก็ต่อมาจะเป็นปลายกระบอกปืนนะครับผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ Compensator นะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดแรงถีบแนวนอนได้เยอะพอสมควรนะครับต่อไปกริปมือนะครับผมใส่เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ VX นะครับก็ได้ตามนี้เลยความนิ่งในการเล็งขณะเดินนะครับแล้วก็การกระจายเมื่อยิงระดับเอวก็ได้ hip fire มาด้วยนิดหน่อยแล้วก็ควบคุมแรงสะบัดของปืนแล้วก็แรงถีบนะครับข้อเสียก็ตามนี้เลย ต่อมาชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น magazine ครับผมเอาไป60นัดเลยนะครับผมก็ใส่ตัวนี้ไปเอาเฮียไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเล่นใน Warzone นั่นเองรอบนี้แต่ถ้าเล่นใน multi เนี่ยก็เอา magazine เดิมๆไปก็น่าจะพอแล้วนะครับโอเคสำหรับเจ้า M16 กับชุดแต่ง JAK รอบนี้มันจะ โหดมันจะคืนชีพปืนกระบอกนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Zones are marked. Lock them down.
เพื่อนเอาด้วยไหมเนี่ยไม่เห็นมาเลย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. New zones will be active soon. Get ready.
We control Charlie.
เอาได้เฉย ไอ้นั่นถือลูกซองกูอะไรเขา แล้วเพื่อนผมไปไหนหมดวะ
We control Delta. High value zone identified. Lock it down to earn points back.
เรียบร้อย นี่อะไรอ่ะ
We're attacking Bravo.
ตรงนี้โคตรเยอะเลยว่ะ
Enemy soldier.
เอาใครไม่รู้ลงมาน็อกตรงนี้
Zones are relocating soon.
แล้วเพื่อนผมไปไหนหมดวะ
New zones located. Get them secure. Enemies are dropping into the area. Zones.
เอา SMG มาเว้ย โดน โอ้ย โอ้พอจุดนี้หายไปมึงก็มาจุดนี้เพื่อนกู เรียบร้อย อะไรเนี่ยเอานึกว่าเพื่อน ไม่ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวด่ากันในแชทล่าสุดแชทอัพไชน่า ก็นึกว่าเพื่อนลงมาช่วยซ้ำเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับศัตรูเอามีดมาไล่ฟันผม ตรงนี้ตัวหนึ่ง ยิงยากว่ะ เอาเรื่อง ตรงนี้ตายไปแล้ว
Seconds left. Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
มาอย่างนี้ก็สวยสิครับ อุ้ยไม่เฮ้ยวงว้าย กูโดนแล้ว กูโดนแล้วโอ้ยเฮ้ยวงไม่เป็นใจ ไปเกิดใหม่ดีกว่า <laughs> มันน่าจะได้ยินเสียงล่มผมมันไหวตัวทันเมื่อกี้ เฮ้ย UAV สวย มีคนปะ โอ้ยระเบิดควันอีก
Enemies dropping into the AO. 15 seconds before zones relocate.
เอาน็อก เก็บศพก่อนเลย
Get moving. New zones will be active soon. Get ready.
นี่เอาเรื่องอยู่เนาะ นี่ของดี ของดีของดีหุ้ย แม่งเอ้ย มาปะ กูวางดักไว้เลยตายตายด้วยกัน
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอ้โหไม่ทันแม่มึงมีเกาะจะใช้หรอกนะ มาเอาคืนมาล้างแค้นครับว้าย ไอ้นี่แขกไม่ได้รับเชิญครับผม เอา
15 seconds before
ยืนอยู่ตั้งนานไม่มา
for new zones. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
อย่าเพื่อนขอร้อง
Zones are active.
เอา เฮ้ยใครวะ โอเคได้ มันไม่กล้าเข้ามาข้างในครับเว้ยเพราะว่ามันเห็นระเบิดผม เฮ้ยบนหัว น็อกที เพื่อนเข้ามานี่ ผมก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกัน เข้ามามันบินข้ามหัวเราไปแล้ว โอเค กล่องแดง ขอ มันผมเป็นชุบตัวเองไม่ใช่
New zones will be active soon. Get ready.
เอาได้เฉยว้าย โอ้ยไม่เฮ้ยหลังเข้า
We control Bravo. Last chance. Control those zones.
ไปทำอะไรของมันวะ อ้าวตายโอเคว้าย
Enemy soldier incoming.
โอ้โหมึงโอ้โหสไน ใกล้หมดเวลาแล้ว โอเค หมดเวลา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ M16 ก็ถือว่า
A valiant effort.
โหดขึ้นมาก เลยทีเดียวนะครับสำหรับผม
Keep your head up.
นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
Return to base for debrief.
Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Done, but threats are still pouring in. Let's get you out of there.